มาเที่ยวงานทอดกฐินจ้า งานระดับหมู่บ้าน แต่เหมือนระดับอำเภอ งานใหญ่ คนเยอะมากทุกคน วันนี้ 26 พฤศจิกายน 2566 หัวหน้ามอบพัฒนากรอุ่น ในฐานะพัฒนากรผู้รับผิดชอบงาน โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ติดตามการดำเนินงาน โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักศาสนาขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรม โดยครอบครัวพัฒนากรเอ็ม และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเขาพนม ร่วมสมทบทุนจัดอาหารโรงทาน บริการแก่ญาติมิตร เพื่อแสดงออกถึงการส่งเสริมจิตสำนึกการเอื้อเฟื้อแบ่งปัน ในประเพณีทอดกฐินสามัคคี ณ วัดโพธิ์เลื่อน ตำบลเขาพนม อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะทุกคน และขอให้ทุกคนมีความสุข ความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม ยิ่งยิ่งขึ้นไปในทุกวินาทีของชีวิตนะ แล้วพบกันใหม่